ก็คือกรณีที่อาจารย์วิชามหาคุณคณะทำงานชุดพิเศษที่นายกตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบความผิดปกติของคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา ได้หอบรายงานกว่าร้อยหน้า ส่งให้กับพลเอกประยุทธ์ และทำการแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ภาพรวมเนี่ย อาจารย์วิชาใช้คำว่าสมคบคิด ทุจริต ทำเป็นขบวนการ ตั้งแต่ตำรวจอัยการนักการเมืองผู้บังคับบัญชาทนายความ ร่วมมือกันสมคบคิดกัน ทำให้สำนวนเนี่ย มันไม่มีน้ำหนัก คือพูดง่ายๆก็คือช่วยให้บอสรอดอะเอา นะ ทำกันเป็นขบวนการ คุณผู้ชมครับ วันนี้อย่างหนึ่งที่อาจารย์วิชา ไม่ได้พูดเพราะอาจจะยังสอบไปไม่ถึงก็คือเส้นทางการเงิน วันนี้ผมจะตั้งคำถามเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ดู คุณผู้ชมครับ อาจารย์วิชาไปดูภาพที่เขาแถลงหน่อยอาจารย์วิชาเนี่ยนะ บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะส่งข้อมูลให้กับปปงเนี่ย ไปตรวจสอบต่อปปงก็คือตรวจสอบเส้นทางการเงิน วันนี้อาจารย์วิชาบอกว่าต้องมีการดำเนินคดีทั้งอาญาวินัยจริยธรรมไล่ตั้งแต่ตำรวจอัยการสนชทนายพยานคนบงการรวมถึงคนที่ช่วยเป่าคดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมจะจะถามคุณผู้ชมนะเอาพูดให้ชัดนะ ถ้าอาจารย์วิชาพูดออกมาขนาดนี้แล้วแล้วก็ ไอ้คนพวกนี้เขาจะทำไปทำไมถ้าเขาไม่ได้อะไรคุณผู้ชมเข้าใจผมไหม เขาจะทำทำไมเขาจะช่วยบอสทำไมไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรเขา มันก็มีเหตุผลอย่างเดียวที่เราจะคิดได้ก็คือต้องมีเงินว่าจ้างไง ถึงยอมทำและบอสตระกูลอยู่วิทยาร่ำรวยมหาศาลขนาดไหนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วคุณผู้ชมเข้าใจผมไหม มันมีอยู่หัวข้อหนึ่งในรายงานสรุปที่แจกให้กับสื่อเนี่ย บอกว่า หลังจากนี้ต้องมีการดำเนินการทางวินัยอาญาและจริยธรรม ต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐบุคคลอื่นที่ร่วมอยู่ในขบวนการเหล่านี้มีใครบ้างรู้ไหมฮะ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะ หนึ่งพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีนี้สองพนักงานอัยการซึ่งปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสามผู้บังคับบัญชาซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ สี่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ ห้าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่หกทนายความซึ่งกระทำผิด เจ็ดพยานซึ่งให้การเป็นเท็จ แปดตัวการผู้ใช้และผู้สนับสนุนในการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าว มีแปดกลุ่มเหมือนกับที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้เลยครับ วันนี้นักข่าวก็ถามว่าแปดกลุ่มเนี่ยมีกี่คนอาจารย์วิชาก็บอกว่าเกินสิบคน อาจารย์วิชาก็บอกว่าเกินสิบคนหลังจากนี้จะส่งให้ปปชปปท ดี เอส ไอ กอคณะกรรมการนโยบายเอ้ยคณะกรรมการอัยการเนี่ยนะ คำว่า ดี เอส ไอ นี่สำคัญเพราะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษอยากให้รับเป็นคดีพิเศษ ไม่ใช่คดีบอสนะไม่ใช่รับคดีบอสเป็นคดีพิเศษนะคือเอาเถอะ คดีบอสเนี่ยนะตอนนี้มันเป็นศาลประชาชนไปแล้ว คุณผู้ชมเข้าใจผมไหมมันเป็นศาลประชาชนไปแล้ว เพราะตำรวจกับอัยการเนี่ยทำลายความเชื่อมั่นนั่นเอง ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นศาลประชาชน ถ้าคดีบอสไปถึงศาลศาลลองยกฟ้องดูสิ คุณผู้ชมคิดว่าความเชื่อมั่นมันจะล่มสลายของแท้แน่นอน ไม่มีเป็นอย่างอื่นแหละยังไงบอสก็ต้องถูกพิพากษาลงโทษ ไม่ผิดแล้วจะเป่าคดีทำไม ไม่ผิดแล้วจะทำเป็นขบวนการยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีบอสขึ้นศาลประชาชนไปแล้ว อ้าวคุณผู้ชมลองคิดว่าถ้าวันหนึ่งศาลยุติธรรมเนี่ยศาลชั้นต้นปกครองฎีกาเนี่ยตัดสินว่าบอสไม่ผิดหรือว่าบทลงโทษน้อยเหลือเกินเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่า ความเชื่อมั่นต่อองคาพยพของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลเนี่ยเละแน่นอนตอนนี้คือมันยังไม่ถึงศาลไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกคุณผู้ชมเชื่อผมเลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงผลของคดีบอสหรอกมันเป็นอื่นไม่ได้หรอกถ้าเขาอยากเละไปมากกว่านี้ ก็ลองตัดสินว่าบอสไม่ผิดดูสิ คุณผู้ชมคิดว่าคนจะรู้สึกยังไงอะไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลนะแต่พูดตาม วิเคราะห์ข่าวปกติธรรมดาใครก็วิเคราะห์ได้ อันนั้นเรื่องคดีบอสมันจบไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมอยากรู้ก็คือไอ้แปดกลุ่มที่ผมไล่มาเมื่อสักครู่เนี่ยชื่ออะไรจะลงโทษไหมจะส่งให้ใครตรวจสอบ แล้วผมย้ำนะ คุณวิชาใช้คำว่าแปดกลุ่มเกินสิบกว่าคนเนี่ยนะ สมคบคิดทำเป็นขบวนการโทษนะเขาจะทำไปทำไมอ่ะ บอสก็ไม่ใช่ญาติโกโหติกาเขา บอสก็ไม่ใช่คนรู้จักเขา ถูกไหมคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นคนรู้จักแล้วไปวางแผนช่วยเขาทำไมอ่ะ มันก็คิดได้เรื่องเดียวว่ามันต้องมีเงินสิแบบเนี้ย แต่จะสาวไปถึงหรือเปล่าเนี่ย กลัวว่ามาแถลงในวันนี้แล้วทุกอย่างก็ จบ ทำอะไรไม่ได้ นี่คือการแถลงข่าวในวันนี้ นะนี่คือการแถลงข่าวในวันนี้ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าดาราและดาราและบุคคลสาธารณะต้องทำตัวเป็นกลางครับคุณยุคน ไม่ใช่เห็นคนที่โดนยิงแสดงภาวะสะใจแบบนั้นอ่าก็ ก็แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่มุมมองก็อย่างที่ผมบอกแหละ ว่าถ้าเราก็คือถ้าเราไม่ชอบอีกฝั่งหนึ่ง และเรา มีลักษณะการแบนเกิดขึ้น ซึ่งทำได้นะ อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ชอบดาราฝั่งที่เราชอบเนี่ยเขาก็จะมีพฤติกรรมแบบนั้นและท้ายสุดมันก็จะ คือคนซวยอ่ะก็คือดาราศิลปินดารา นะครับต่อว่าต่อค้านนู่นนี่นั่นคือรวมไปถึงผู้จัดด้วยนะ ผู้จัดเจ้าของรายการเจ้าของงานน่ะ คือถ้าคือถ้าเจ้าของงานเขาจ้าง แล้วมวลชนไม่ไปกดดันน่ะเจ้าของงานก็อาจจะจะกล้าจ้างมากกว่านี้นะก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนประชาธิปไตย ต้องเห็นต่างกันได้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ